โปโป อาจจะร้องเพลงกันอ่ะดูนะจ้ามาจ้าทิ้งจ้าไอ้จ้าทิ้งจ้าไอ้จ้าทิ้งร้องด้วยปากด้วยปากด้วยปากด้วยแม่ มีกล้องมันไหลมาโอเคจ้ามาจ้าทิ้งจ้าไอ้จ้าทิ้งจ้าไอ้จ้าทิ้งจ้าจ้าจ้า จ้ามาจ้าทิ้งจ้าไอ้จ้าทิ้งจ้าจ้าอย่าเพิ่งหัวเราะร้องเพลงก่อนไปทำปากจ้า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 มาจ้าทิ้งจ้าไอ้จ้าทิ้งจ้าไอ้จ้าทิ้งจ้าจ้าทำนี้ร้องเพลงทำปากเลยทำปากแม่นะหัวเราะอย่าเพิ่งอ่ะนะช่วยแม่ก่อนช่วยแม่ก่อนนะจ้ามาจ้าทิ้งจ้าไอ้จ้าทิ้งจ้าไอ้จ้าทิ้งจ้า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 ทิ้งจ้าจ้าทิ้งจ้าไอ้จ้าทิ้งจ้าจ้าทิ้งจ้าไอ้จ้าทิ้งจ้าไอ้จ้าทิ้งจ้าทิ้งจ้าทิ้งจ้าจ้าทิ้งจ้าทิ้งจ้าทิ้งจ้าจ้าทิ้งจ้าทิ้งจ้า ร้องเพลงร้องเพลงอย่าเพิ่งเล่นช่วยแม่ทำงานก่อน ช่วยกันทำงานโอเคไหม ไอ้มันร้องริมนี่ไม่ โอเคอ่ะจ้ามาจ้าจริงจ้าปากเลยร้องแล้วจ้ามาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าจ้าจ้า อ่ะ โอเคนะ อ่ะ พร้อม หนึ่งสองสามจ้ามาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าจ้าจ้าร้องได้ไหม ได้หรือไม่เอ้าพี่เจี๊ยบมาทางนี้ได้ไงจ๊ะ
นี่เขามีกระถางข้างรถนี่เดี๋ยวเอาขึ้นรถไปด้วยนะเขาบอก
ขอให้เหรอ
ไม่รู้
ไม่กระยี่ไม่กระยี่ จ้ามาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าจ้าจ้า
อย่างนี้ หัวเราะยังกะร้องไห้
แม่ให้ร้องเพลงช่วยแม่ทำมากินเลยนะทำมากินเลยนะจ้ามาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าอ้ายร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อนเร็ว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 ของเต็มรถไปหมดเลยคนเดียวเนี่ย จ้า
อย่างนี้หัวเราะเก่งนะคะ นี่หัวเราะเก่ง อย่างนี้บ้าจี้
มาแล้วจ้าจ้าทิ้งจ้าจ้าทิ้งจ้าจ้าทิ้งจ้าให้ร้องทำปากดีๆสิ วนบาจิ จ้ามาจ้าทิ้งจ้า
สวัสดีพี่ๆทั้งสองช่องทั้ง
จ้า
3,000 คนนะคะ
ทูจ้าพ่อพ่อแม่แม่ด้วยจ้า ทูจ้าสวยๆไม่ใช่หัวเราะจ้าทูจ้าก่อน ยังไม่เต้นยังไม่เต้น โอเคนะโอเคจ้าจ้าทิ้งจ้าจ้าทิ้งจ้าจ้าทิ้งจ้าจ้าอาจ้าจ้าทิ้งจ้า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 เต้นกับแม่ไหมพร้อมหนึ่งสองสามจริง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 จ้าจ้าจ้าจริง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 จ้า
เหนื่อยแล้วเหนื่อยเหนื่อยไหมคะ สู้ตายไหม สู้สู้
สู้ พูดอะไรอะบอกเลยแม่รู้แล้วก็แม่เอามือแบบนั้น
อ่ะไงต่อ
โอเคจ้าจ้าทิ้งจ้าจ้าทิ้งจ้าจ้าทิ้งจ้าจ้าจ้าทิ้งจ้าจ้าทิ้งจ้าจ้าทิ้งจ้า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 เร็ว ชูชู โอ้ จ้าจ้าทิ้งจ้าจ้าทิ้งจ้าจ้าทิ้งจ้าจ้าจ้าทิ้งจ้าจ้าทิ้งจ้า ชูชู มา ชูชู แต่อันนั้นทำตาน่ารักนะทำท่าน่ารักให้พ่อเนี่ยทำท่าให้พ่อแม่ดูด้วย อันน่ารักยิ้มหวานกันยิ้มน่าน่ารักว่ะ จ้ามาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าอาจ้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 าหนึ่งสองสามไปชูชูชูจ้าจริงจริงจริงอาจ้าจ้าจริงอาจ้าจริงอาจ้าจริง ช้าๆนะใหม่ฟังแม่นะหนึ่งสองสามชูชูไปจริงจริงจริงอาจ้าจ้าจริงอาจ้าจริงจริงอาจ้าจริงจ้าจริงอาจ้า มันเก่งอะไอ้ลูกหมูของแม่มัน
อุ้ยปากเปื้อนอ่ะแม่แม่จ๋าปากเปื้อน
ตรงไหน
ปากเปื้อน อุ้ย เพียง ต้องเอาทิชชู่เปียกเช็ดปากค่ะ
เช็ดปากก่อนค่ะแต่ทิชชู่ว้าย
ใช่
ทิชชู่เปียกเช็ดหน่อยค่ะ
อ่ะเช็ดน้ำยายหน่อยเช็ดน้ำยายเช็ดน้ำยาย
น้ำยายก่อนนะคะ
เอ๊ะเช็ดปากยังไงนะเช็ดปากยังไงนะเออ อ่ะเช็ดปากหน่อยค่ะเช็ดปากหน่อยค่ะอ่ะเช็ดปากหน่อยค่ะเช็ดปากหน่อยค่ะ
เช็ดปากหน่อยค่ะเช็ดปากหน่อยค่ะ
เช็ดปากหน่อยค่ะ อ่ะเช็ดปากเก่ง
เออเก่งทิ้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 งเลยทิ้งลิ้นพอแล้วพอแล้วอ่ะเก่งเจ๊แจ๊ะแจ๊ะอ่ะเช็ดปากหน่อยค่ะมันเปื้อนแล้วค่ะ ปากเปื้อนแล้วค่ะคุณคะปากเปื้อนค่ะ เออทิ้งค่ะทิ้งทิ้ง อ่ะคุณปากเปื้อนค่ะปากเปื้อนเช็ดปากค่ะเอาไว้ทิ้งทิ้งทิ้งเช็ดเช็ดหยิบหยิบของแม่ก่อนน้องน้องอ่ะอ่ะ อ่ะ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 ทิ้ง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 เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่ะเช็ดปากหน่อยค่ะอยู่นี่ค่ะอยู่นี่ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ค่ะ จ้ะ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 เออ อ่ะค่ะคุณอยู่นี่ค่ะอยู่นี่เช็ดหน่อยค่ะจ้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 ะทิ้งค่ะโอเค อ่ะหยิบ หยิบหยิบกันลูกหยิบโอเคเช็ดปากเลยค่ะ เช็ดปากทิ้งค่ะทิ้ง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 โอเค อ่ะเร็วจ้าจ้าอิงจ้าจ้าอิงจ้าจ้าอิงจ้าเต้นด้วยขาด้วยขาด้วยขาด้วยหนึ่งสองสามไปชูชู จ้าจ้าอิงจ้าจ้าอิงจ้าจ้าอิงจ้าจ้าจ้าอิงจ้าข้างไหนดีนะขาด้วยขาจ้าจ้าอิงจ้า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 ขอก่อนขอไง ขออันนั้นมันแซ่บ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 จ้า เช็ดปากหน่อยค่ะคุณเหนื่อยแล้วเช็ดปากหน่อยค่ะเช็ดปากอ่ะเช็ดปากทิ้งค่ะทิ้ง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 ค่ะทิ้งทิ้งทิ้งค่ะคุณทิ้งทิ้งโอเค
เก่งเก่ง
เก่งมากอ่ะแล้วเช็ดปากหน่อยค่ะคุณเช็ดปากเช็ดปากอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ทิ้งค่ะคุณทิ้งทิ้งทิ้งค่ะทิ้งทิ้ง ทิ้งทิ้งค่ะทิ้งทิ้ง ทิ้งสิคะทิ้งโอเค อ่ะเช็ดปากหน่อยค่ะเช็ดปากอ่ะเจ็บทิ้งค่ะทิ้งทิ้งทิ้งเลยค่ะทิ้งทิ้งเลยค่ะทิ้ง ทิ้งทิ้งทิ้งเลยค่ะทิ้งทิ้งโอเค จ้ะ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 มีอะไรโชว์อีกเนี่ยจ้าเหนื่อยยังอ๋อแซ่บแซ่บอ่ะแซ่บแซ่บ แซ่บไหม ไม่ใช่นะเนี้ยมันไม่น่าแซ่บนะ เอ๊ะ อาเจ๊ จ้ามาจ้าทิ้งจ้าจ้าทิ้งจ้าโอ้ยเล่นมากไปแล้วลูกกินน้ำหน่อยไปกินน้ำหน่อยไปกินน้ำก่อนเนาะกินน้ำก่อน เดี๋ยวแม่อายทิ้งไว้ทิ้งไว้เดี๋ยวแม่อายสิเดี๋ยวแม่อายไม่ได้แม่โชว์เยอะแม่โชว์เยอะแม่พูดคุยเยอะไงจ้ะมาจ้าทิ้งจ้ะอ่ะเต้นไหมเต้นอ๋อนี่มันแซ่บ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 เช็ดแซ่บแซ่บก่อนแซ่บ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 เอาผืนใหม่ผืนใหม่ พร้อมไหมคะ พร้อมไปหนึ่งสองสามถึงจะจะจะถึงจะจะถึงจะถึงจะถึงจะจะ
ไม่ยอมแพ้
ไปแป๊บหนึ่ง
ไม่ยอมแพ้เลยเดี๋ยวจะใส่ไฟให้แป๊บนึง แป๊บนึงนะคะ พี่ๆรอแป๊บนึงนะคะ
เราอ้วนแป๊บนะจ๊ะเต้นตามตามนะจ๊ะ ขออ้วนมาของแม่จ๋าก่อนนะจ๊ะ
อ้าว ไปอ่ะอย่าทำร้ายกันแบบนี้สิ ไปยาคนสวยคนสวยของลูกหมู
เดี๋ยววันที่17ลูกหมูได้เจอป้ารัตนาแล้ว
เย้ป้ารัตนาเป็นใครคะลูกหมูถาม
ป้ารัตนาคือคุณยายเดี๋ยวป้ารัตนาต้องไปถ่ายหนังกับหมอปลา
คุณยาย
วันจันทร์เราไปเจอกัน
วันจันทร์ที่เท่าไหร่คะ
17จ้า ลูกหมูไปเจอคุณยายรัตนาไหมลูกคุณยายรัตนาฉับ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 อ่ะคุณลูกหมูสับไหมลูกหมูสับไงอ่ะลูกหมูสับบ้าง
ให้ป้ารัตนาเลี้ยงเหรอคะ
อ่ะให้ป้ารัตนาสอนสับอ่ะป้ารัตนาเลี้ยงเออเดี๋ยวให้ป้ารัตนาเลี้ยงอ่ะไปหาคุณยายรัตนาคุณยายบอกให้สับอ่ะสับอ่ะแม่สอนให้สับหนึ่งสองสามฉับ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  ฉับฉับฉับ
ยังไม่สอนไงยังไม่สอน
ฉับฉับฉับ นะโอเคป่ะแม่บอกให้สับมันก็สับนะเดี๋ยวแม่หน้าแตกนะแม่ขอร้องนะคะอย่าแม่นะไป มันจะไปดูแม่ ไป อ่ะหนึ่งสองสามจับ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 อ่ะจับจับจับโอ้ย
ดูหน้าดิ อิ่มโอ้ยเลย
น่าเกลียดได้ว่าเฉา ไม่ได้ อ่ะฉับฉับไงฉับฉับหนูฉับฉับฉับไปนะฉับฉับแบบป้ารัตนาสอนเนี่ยคุณยายรัตนาอันนี้แชบแชบไม่ได้แชบแชบไม่ได้ลูกแชบแชบ
อ่ะแซ่บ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 
เอาไว้ให้แม่ให้แม่ให้แม่เช็ดปากก่อนเช็ดปาก เช็ดปากแล้วพอละพอละเช็ดมือด้วย เอามาให้แม่ให้แม่ทิ้ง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 ขอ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 แม่ขอขอเก่งเอาไหมคะเอาไหมคะ เอานะเอาแม่ขอแม่ขออ่ะพอแล้วพอแล้วเช็ดปากแล้วพอแล้วพอแล้วขอแม่ขอแม่ขอทิ้ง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 อ่ะเก่ง เก่งมากทุจ้าก่อนทุจ้าทุจ้าสวยๆกันทุจ้ามือตรงมือตรงทุจ้า
โอ้สว
เก่
ย สวยจังเลยเออโอ้ยตบมือดังด้วย
ง เก่งเก่ง ตบมือสวยดูเก่งสวยอ่ะทุจ้ามือตรงทุจ้ามือตรงทุจ้ามือตรงเดี๋ยวเจอคุณยายรัตนาอ่ะสมมติป้ารัตนามาแล้วคุณยายมาทุจ้ามือตรงสวัสดีค่ะโอเคนะจ้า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 เดินมาหยิบให้ของแม่ เช็ดปากก่อนลูกเช็ดปากเช็ดปากปากอยู่ไหนปากนะลิ้นลิ้นเช็ดปากเช็ดปากเช็ดปาก เช็ดปาก จะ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 เอาอีกไหมเอาอีกไหม เอาอีกไหมคะอยู่นี่อยู่นี่ อ่ะเอาไหมแม่เอาไหมแม่ก่อนขอก่อนขอก่อนเอาไหมเอาไหมเอาหยิบไปหยิบก่อนขอหยิบก่อนหยิบก่อนเอาไหมคะเอาไหมคะ เอาไหมลูก เออเก่งไหนลูกเอาไหมแม่ทิ้ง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 จ้ะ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 หยิบแม่แม่อยู่นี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 ่ จ้าแม่อยู่ ฮะแม่อยู่นี่แม่อยู่นี่
ดูแก้มดิดูหน้าดิ
จ้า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 มาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งห่อลิ้นห่อลิ้นโชว์เลยจ้าจ้าทิ้งจ้าอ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 าจ้าทิ้งจ้าทิ้งจ้าทิ้งจ้าเอาห่อลิ้นซ้ายขวาลูกห่อลิ้นโชว์ห่อลิ้นโชว์ก่อนห่อลิ้นโชว์พ่อแม่แม่ให้หายคิดถึงก่อนแล้ว เร็วห่อลิ้นโชว์ก่อนห่อลิ้นโชว์ก่อน หยิบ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 ก่อนหยิบก่อนหยิบก่อนหยิบอยู่นี่อยู่นี่ หยิบหยิบลูกหยิบหยิบก่อนแล้ว หยิบก่อนแล้วหยิบ
ปากเปื้อนปากเปื้อนปากเปื้อนลูกปากเปื้อน
เช็ดปากเปื้อนเปื้อนเปื้อนเช็ดปากเช็ดปาก มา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 เอามา ไม่ใช่ โอ้ยไม่แม่ทิ้งทิ้งทิ้ง
ชอบใจชอบใจ
ทิ้งทิ้ง
ไหนหนมมาไหนหนมมามีหนมไหมมีหนมกินไหม
อ่ะทิ้งไปทิ้งเลย อ่ะทิ้งเลยทิ้ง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 ลูกทิ้ง
โอ้โหโอ้โห
ทิ้งกันทิ้งก่อนเช็ดมือเลยเช็ดมือทิ้งทิ้งทิ้ง
เอ้ยทำได้แล้วชอบใจ
ทิ้งเก่งเก่งจังเลย อ่ะเอาใหม่เอาใหม่อยู่นี่ลูก อ่ะทิ้งทิ้งเช็ดสิทิ้งทิ้งเลยค่ะทิ้งอ่ะเก่ง เขินอ่ะขอบคุณทุกคนยังคะ อ่ะร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะจ้ามาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าจ้าจับมือไม่เอาจับนะ เป็นไงไหม ถูอีกแล้วถูแม่อีกแล้วถูอีกแล้ว ใช่ไหม มามา โอเคไหม มืดไหมเนี่ยมืดไหม จามตะติงตาอะตะติงตาอะตะติงตาอะตามตะติงตาอะตะติงตาอะตะติงตา เดี๋ยวได้เจอป้ารัตนาแล้วนะ ไปถ่ายหนังกับป้ารัตนาแล้วนะ เนี่ยมันติดเห็นไหมแผ่นเนี้ยมันต้องแบบเดี๋ยวเลือดออกมาเลยไม่ได้อะ
แม่สังเกตอะไรที่หน้าไหม
สงสาร สวยไง เขินน่ะ
ฟิสมูไอ้มนมันหมดหนูก็เลยเอาสี่เหลี่ยมมาแปะแทนมันหลุด
เหรออ๋อตัดอันนั้นใส่ใช่ไหมไอ้ที่เล็กๆใส่แทน
ใช่ ใช่ หน้า
เครียด อ่ะช่างมันอ่ะจ่าจะจริงจ่าจะจริงจ่าจะจริงจ่า งงว่ะ เยี่ยมไหมเยี่ยมก่อนเยี่ยมก่อน ไปพอแล้วแค่นี้ก่อนลงไปทำงานแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะมือตรงเก่งมาก
ดูทำหน้าดิ สวัสดีไหม เจอกันใหม่ไหม
เจอกันใหม่สวัสดีมือตรง
บายบายด้วยบายบายด้วย
บ๊ายบายไม่จบจุบไม่ใช่งั้นไม่ใช่งั้นบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายปวดหัวไม่ปวดหัว ว้าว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  ว้าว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 
เหมือนเคี้ยวนะ
ตาโตจมูกโด่งผิวขาวหน้าอย่างกับตุ๊กตาเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
ทุกเจ้ามือตรงเก่งมากมือตรงอารักมากเลยค่ะ
ลูกหมูไปยาแก้มพี่เจี๊ยบอะ
อารักที่สุดเลยค่ะอารักนะคะ
นี่ขนาด
อารัก
อะไรนะไข้ขึ้น ฉีด
มีไข้ไปฉีดวัคซีนเมื่อวาน3 เข็มเลยอ่ะ โอ้เมื่อวานก่อนจะออกจากโรงพยาบาลมืดเลยนะ
มืด
มืดเลยผมบอกว่าฉีดวัคซีนที่3 เข็มแล้วเดี๋ยววันพฤหัสต้องไปอีก เดือนหน้าก็ต้องซ้ำอีก เนี่ยดูเด็กเมื่อวานถ้าทุกคนจะเห็นรอยแบบยังบวมตุ่ยเป็นลูกเลยเนี่ย
สามเข็ม
สองข้างนี้1 เข็มข้างนี้2 เข็มเนี่ย
สองเข็มข้างนู้นสองเข็มข้างนี้เข็มหนึ่ง
ข้างนี้ 2 เข็มโอ้โหนี่2 ลูกอ่ะ เมื่อคืนพอกลับมาตอนเมื่อคืนเนี่ยต้องเช็ดตัวตัวร้อนทั้งคืนเลยแล้วตอนเนี้ย ทั้งคืนเลยอ่ะ
แข็งแรงขึ้นเยอะมาก ตัวใหญ่ขึ้นเยอะมาก
เป็นฉาวแล้วค่ะ
แต่เขายืดเนาะแต่น้ำหนักยัง10 โลกว่า
10.6
10.6แต่เหมือนเขาเป็น ตัว
พอออกโรงพยาบาลน่ะน้ำหนักหายไป3 โลครึ่งแต่ตัวแบบยืดไงยืดตัวขึ้น แต่ว่าตัวใหญ่เนาะ
ใช่แดตัวใหญ่พี่เจี๊ยบอุ้มไม่ไหวแล้วค่ะ
ตัวใหญ่ ตอนนี้หลังพี่เจี๊ยบก็อักเสบไปแล้วค่ะ พ่อจ๋าก็ข้อมืออักเสบแล้วจ้ะ เหลือแต่เราเนี่ยแหละค่ะที่ต้องรบกันทุกวันนะจ๊ะ
แม่จ๋าบอกสู้ค่ะ
ซื้อใจค่ะ
แม่จ๋าสู้ค่ะ
อึดทะลุโลก
แม่จ๋าสตรองมากอะ
อาจึงมึงอาจึงมึง
อาบน้ำทีก็ยก โอ้โห
ยกข้าวสารหนึ่งถัง
ใช่เหรอ
I love you I love you
เครียดแล้วเหรอ
ไม่เครียดไม่เครียด
ไหนช้างช้างไง
ช้าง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 
ได้ยินเสียงเพลงไม่ได้เลยดูได้
จาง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 อ่ะลองเพลงช้างเลยช้างเลยชวนแม่น้องยำอ่ะพี่เจี๊ยบลองจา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 งน้องเคยเห็นจักหรือเปล่า จาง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 น้องเคยเห็นจางหรือเปล่า
ร้องตามร้องตาม
จาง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 ในจางจางอังงางจ้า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 จาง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 ชอบร้องเพลง
ตอนนี้มีลูกคอ
ชอบร้องเพลงอะ ชอบทำคำชอบแบบปิดคอเงี้ยแล้วก็ทำเสียง รู้ว่าพอหมอพอมีเสียงตัวเองทำเสียงเนี่ย
ชอบใจชอบใจ
จาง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 น้องเคยเห็นจางหรือเปล่าจางอะจางอะจางน้องเคยเห็นจางหรือเปล่า ร้องเพลงช้างช้างเหรอลูกจาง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 น้องเคยเห็นจางหรือเปล่า จาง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 โอ้ยน่ารักอ่ะ รักนะคะ จาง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 จะพูดเก่งมากเนี่ยอาจารย์ไม่ชมอาจารย์ชมไหม
ร้องตามร้องตามดูปากดูปาก
ตุยไหม จาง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 น้องเคยเห็นจางหรือเปล่า อาจารย์จาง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 น้องเคยเห็นจางหรือเปล่า
มีลูกคอด้วยนะหัวร้อนมีลูกคอด้วยนะ
อาจารย์จาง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 น้องเคยเห็นจางหรือเปล่า เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีจีกา เต่ามันมีจีกา เอาเพลงช้างเดียวจาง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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเพลงเต่าไงจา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 งน้องเคยเห็นจางหรือเปล่า น้องเคยเห็นจางหรือเปล่าจางมันจะโตไม่เบา จาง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 น้องเคยเห็นจางห หรือเปล่า อ่ะน้องร้องให้แม่ฟังบ้าง
อ่ะ
จาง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 อ่ะร้องให้แม่ฟังบ้าง จาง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 น้องเคยอ่ะจางหรือเปล่า อ่ะลองสิลูกลองนะ จางจางจางไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินไม่ร้องจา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 งอ่ะจางจางหรือเปล่าอาจารย์เพราะไหมคะทุกคน เสียงเพราะมากตบมือหน่อยค่ะ ตบมือให้น้องหน่อยค่ะน้องร้องเพลงเพราะมากใครค่ะอ่ะ
มีพี่คนนี้เขาบอกว่าอะไรอะ น้องอะไรนะ เหมือนแม่น้ำฟ้าเข้าไปทุกทีพ่ออะไรอะพ่อปลาหัวจะปวด
อาจารย์จาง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 น้องเคยเห็นจางหรือเปล่าอาจารย์จาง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 น้องเคยเห็นจางหรือเปล่า ถามพ่อพ่อแม่แม่เคยเห็นช้างไหมอ่ะร้องเพลงพ่อพ่อแม่แม่ฟังก่อนเร็ว
พี่พลอย
ช้างช้างช้างเร็ว สวัสดีแม่วัน สวัสดีแม่พลอย สวัสดีแม่ป๊อป สวัสดีพี่นัทชนันนัทสวัสดีพี่นัทก่อนพี่นัทขายโทรศัพท์ดีๆ คิดถึงทุกคนนะคะ แล้วจ้าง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 อังกฤษแต่งจ้างหรือเปล่าจ้าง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 
ดูหน้าดิ
จ้าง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 
เอ้
หืมหืม
ย
หืม
วิเห็นเหงือกเลยอ่ะวิเห็นเหงือกเด็กเลยอ่ะ
อันเหงือกจ้ะ เหงือกใช่ไหม
ยิ้มจนเห็นเหงือกเลยอ่ะดูดิ
จาง
อุ้ย
จาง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 
เห็นเหงือกเลย
จาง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 น้องเคยเห็นจางหรือเปล่าไอ้จางมันจะต้องไม่เบาจาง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 น้องเคยเห็นจางหรือเปล่า
อ้าวลุงต่อนไปเว้นเหรอ
ไอ้จางจางจางอันตองไปไหนนะจาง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 น้องเคยเห็นจาง
อ่านเข้ามา
อ้าว
อุ้ยสตันอะ
ไปเว้นเดี๋ยวไปเว้นกัน
ไปไหม ไปไหม ไปเว้นไหม
ไปเว้นนะไปเว้น ไปเว้นนะไปเว้น
อ่ะขอตังค์แม่จ๋าก่อนขอตังค์
โอ้ยอ้าแขนเดี๋ยวเราหิว
ขอตั้งขอตั้งขอตั้งแม่
แม่จ๋า ขอตังค์ไงขอตังค์ไงอ่ะขอตังค์แม่จ๋าไงขอตังค์แม่จ๋า
ขอตั้งแม่ขอตั้ง
เอาตัง
อ่ะไม่หันแล้วอ่ะพอได้ไปเว้นแล้วไม่หันแล้ว
ไม่หันด้วยไปอย่างเดียวเลย ไปเซเว่นเหรอลูก
ทำไงขอตังค์แม่จ๋าไงโอ้ยดู
โอ้ยเดี๋ยวนี้ไปแล้วอ่ะ
ดู หัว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 
ไปอยู่แม่ เดี๋ยวต้องทำงานก่อนทำงานก่อน
ลุงต่อไม่ทำงานก่อนลุงต่อทำงานลุงต่อทำงานก่อนนะคะ
โอ้ ยเนี่ยพอได้ไปกับลุงต่องก็จะไปเว้นจะไปเว้นโอ้ย
โอ้ยจะมา
จะไปเว้นเดี๋ยวนี้ติดเว้นไปเว้นกับลุงต่องทุกวันเลย
ได้ แม่โอ้ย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 ทำไม
โอ้ ยอยากไปเว้น
โอ้ย
โอ้ยอยากไปเว้นเหรอ
โอ้ยโอ้ยลูกเอ้า
อุ้ยอ้าว
มาหลอกไอ้นี่
อ้าว
โอ้ยเอาเห็นไหม
ไม่พอใจแล้ว
โอ้ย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 ทำไมลูกทำไม
ไม่พอใจแล้ว
ต้องไปเว้นไม่ได้โอ้ยไปเว้นไม่ได้ไม่
โอ้ยไม่พอใจแล้ว โอ้ยจะไปกับลุงต่อน
โอ้
ลุงต่อนไปทำงานกับลุงต่อนมาทำงานกัน
ยสงสารโอ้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  โอ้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 ยโอ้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 ยลุงต่อไม่ทำงานนะคะ
โอเคนะ
เก่งโอเคไหมลุงต่อไม่ทำงาน
เดี๋ยวลุงต่อนพาไปนะคะ
นะ โอเค
เอาละกินนมละอ่ะ
โอเคค่ะ
โอเคโอเคสวัสดีค่ะทุกคนน้องต้องกินนมแล้วนะคะ
ได้เวลากินนมแล้วค่ะ
กินนมแล้วค่ะกินนมแล้วค่ะ
เห็นไหม
จาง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 น้องเคยเห็นจางหรือเปล่าอาจาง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 
ป้า
น้องเคยเห็นจางหรือเปล่า
น้องสักช่อง
น้องเคยเห็นจางหรือเปล่า
เอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะพี่ๆทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยที่ติดตามน้องนะคะ ให้กำลังใจมาบานเลยค่ะ